ณกลางดึกของหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะฮะก็ได้มีคนได้ยินเสียงร้องโหยหวนที่น่ากลัวออกมาจากบ้านหลังหนึ่งที่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาไม่อยู่ คือมันจะเป็นเสียงแบบหลอนมากจนกระทั่งคนแถวนั้นต้องหมุนสายโทรหาเหตุด่วนเหตุร้ายเข้ามาดูเลยฮะ ซึ่งพอพวกเขามาถึงเนี่ยก็ได้ค้นพบว่าต้นของเสียงนั้นคือ มนุษย์นะครับก็เป็นหนึ่งในสัตว์โลกที่ฉลาดแล้วก็คิดอะไรได้ขึ้นมามากมายนะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าบางทีมนุษย์เราก็ทำเรื่องโก๊ะโก๊ะที่แบบพอแมวมาเห็นแมวมันก็ยังขำฮากพุ่งเลยนะครับ อย่างเช่นเรื่องของผู้คนในวันนี้ฮะที่เขาได้ทำตัวเขาเข้าไปติดในที่ที่ไม่รู้ว่ามันเข้าไปติดได้ยังไง เอาเป็นว่าเราก็มาฟังกันกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้กันดีกว่านะฮะ หลังจากที่เจ้าหน้าที่เหตุด่วนเหตุร้ายได้เข้ามายังที่เกิดเหตุเนี่ยเพื่อนบ้านนะครับก็ได้เล่าถึงเรื่องราวความน่ากลัวให้กับเจ้าหน้าที่ฟังครับ ซึ่งเขาก็เดินทางไปยังบ้านหลังดังกล่าวเลย ก่อนที่จะสังเกตว่าไอเสียงที่โหยหวนนั่นนะครับ มันเป็นเสียงของผู้หญิงที่ร้องว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย ผ่านทางเครื่องขยายเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง พวกเขานะครับก็เลยได้เดินไปสำรวจบ้านหลังนั้น แล้วก็พบว่ามีผู้หญิงผิวสีคนหนึ่งครับเข้าไปติดอยู่ในปล่องไฟของบ้านนี้เลย ซึ่งพนักงานกู้ภัยก็ช่วยนำตัวเธอออกมาครับ แต่ทว่าตัวเธอเนี่ยมันติดมาก ขนาดที่ว่าต้องหาเอาน้ำยาล้างจานหรือว่าอะไรหล่อลื่นนะครับหยอดเทลงไปให้ตัวเธอเปียกชุ่มเลยก่อนที่จะดึงออกมา ซึ่งพอออกมาได้นะครับ ชาวบ้านก็งงมากว่าอีหญิงผู้นี้เนี่ยมันเป็นใครวะทำไมเขาไม่เคยเห็นหน้าในละแวกนี้มาก่อนเลย จะเป็นโจรหรือเปล่าหรือว่าเป็นพวกขี้เมาหลงถิ่น และก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่เจ้าของบ้านหลังนั้นได้กลับมาเห็นความวุ่นวายพอดีเลยนะครับ ซึ่งเมื่อเฮียแกมาเห็นหน้าหญิงสาวผู้นี้เนี่ยก็ถึงกับอึ้งแล้วก็ถึงบางอ้อเลยครับว่าอ๋อหญิงคนนี้น่ะเหรอมันเป็นสาวที่เขากำลังออกเดทออนไลน์ด้วยนะแต่ว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ คือเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าผู้หญิงคนนี้นะครับเขาเพิ่งได้ไปเจอกับผู้ชายเจ้าของบ้านเนี่ยยังเว็บหาคู่ออนไลน์อะไรแบบนี้นี่แหละ แล้วทีนี้ผู้สาวก็เกิดปิ๊งสนใจในตัวผู้บ่าวมากครับ คือรูปงามอยากได้มาเป็นหลัว เธอก็เลยแอบทำเรื่องที่หลาย ๆ คนไม่คิดเลย ก็คือได้ search หาที่อยู่ของชายผู้นี้นะครับ แล้วก็ตามมาจนถึงบ้านเขาเลย หลังจากนั้นก็ใช้เวลาด้อมๆมองๆวนอยู่นอกบ้านถึง 2 วันนะครับ ก่อนที่วันที่ 3 เนี่ย เธอจะตัดสินใจปีนลงไปเซอร์ไพรส์เขาในปล่องไฟราวกับซานตาคลอสเลยครับทว่าไอตอนที่ปีนลงไปเนี่ยตัวเธอดันไปติดไง ซึ่งเมื่อช่วยออกมาได้นะครับ หญิงผู้นี้ก็โดนยัดข้อหาบุกรุกบ้านคนอื่นไปเลย พระเจ้าความรักนี่ทำให้คนตาบอดจริง ๆ แต่ก็โชคดีนะครับที่ว่ามีคนมาได้ยินเสียงของเธอฮะ ไม่เหมือนกับชายชาวจีนผู้นี้ครับ ที่เขาได้ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองฮุยโจวมณฑลกวางตง ซึ่งเรื่องมันมีอยู่ว่าเขานะครับได้เมากลับบ้านมาในตอนเช้ามืดฮะ เสร็จแล้วก็เข้าไปทำธุระอะไรในส้วมเนี่ยแหละหยิบมือถือมาเล่นกันตามเคย แล้วก็ไม่รู้ว่ามือไปลื่นอะไรมาจากที่ไหนนะครับ มือถือเขาเนี่ยก็เลยหอบวบตกลงไปในส้วมเลย แล้วมันก็ไม่ใช่ส้วมนั่งธรรมดาด้วยนะ แต่เป็นส้วมแบบยองๆฮะไอเฮียคนนี้เนี่ยก็เลยต้องก้มหน้าลงไปเพื่อที่จะเอามือเขาเนี่ยยืนคว้าผ่านรูขี้ฮะ แล้วก็ไปหยิบมือถือขึ้นมา แต่ทว่าด้วยความที่มันมึนเมาหน่อยไงเขาก็ปัดมือซ้ายมือขวาจนในที่สุดนะครับ แขนเขาก็เข้าไปติดอยู่ในนั้นแบบเอาไม่ออกเลย เท่านั้นแหละฮะส่างเมากันเลยทีเดียว ตะโกนขึ้นมาว่าเจ้าแม่งาเจ้าแม่งาแบบว่าช่วยชีวิตฉันด้วยช่วยฉันด้วยอะไรแบบนี้นะครับทว่าเสียงที่เขาได้ตะโกนไปในตอนนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีใครได้ยินเลย เพราะว่ามันเป็นเวลาตี 2ที่ทุกคนแถวนั้นเนี่ยเขาหลับไหลกันหมดเลยครับอาแปะคนนี้ก็เลยต้องติดอยู่ในรูขี้จนถึงตี 5เลยนะครับ ก่อนที่จะมีคนมาได้ยินเสียงอาแปะ แล้วก็ไปเรียกพนักงานดับเพลิงให้มาระเบิดท่อขี้เพื่อที่จะช่วยแขนเขาได้กับมือถือน้อยๆ อันหนึ่งที่ตกอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันยังจะใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ แต่ถ้าใช้ได้นี่อาแปะก็ต้องล้างหลายรอบหน่อยนะไม่งั้นกลิ่นนี่มาดามหอมชื่นใจแน่ แล้วก็ย้ายมากับเรื่องของส้วมแปลกๆอีกอันหนึ่งดีกว่า ที่รายนี้นะครับเขาได้ติดอยู่ที่ส้วมนานถึง 2 ปีเลยทีเดียว แล้วก็ไม่ใช่มือไปติดหรือว่าโดนติดกาวอะไรแบบนี้นะครับ แต่เป็นการติดแบบที่ว่าเนื้อของเธอเนี่ยมันเข้าไปหลอมรวมกับส้วมอย่างแยกไม่ออกเลย คืออันนี้แอดก็ไม่เข้าใจนะครับว่ามันหลอมว่ายังไง พยายามหารูปแล้วแต่ก็ไม่มีถ่ายไว้ โดยต้นสายปลายเหตุนี่นะครับมันก็เริ่มมาจากว่าแฟนหนุ่มของผู้สาวที่ได้ติดส้วมเนี่ยครับเขาก็โทรไปขอความช่วยเหลือจากทีมกู้ภัย บอกว่าช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ แฟนผมติดอยู่ที่ส้วม และเธอก็ไม่ได้ออกมาจากที่นั่นนานกว่า 2 ปีแล้วเจ้าหน้าที่ก็ถึงกับงึดเลยครับว่ามันมีเรื่องอะไรแบบนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอ คือเขาเล่าว่าเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ แฟนสาวนี้เนี่ยได้มาอย่างบ้านของเขาครับ เข้าห้องน้ำไป เสร็จแล้วเธอก็เป็นโรคที่กลัวการจะออกมาจากห้องน้ำก็เลยขังตัวเองอยู่ในนั้นเลย แล้วก็บอกว่าฉันจะไม่ออกมาอีก คือแม้กระทั่งแฟนหนุ่มจะเกลี้ยกล่อมเธอให้ออกมาปานใดนะครับ เธอก็ไม่ออกฮะ บอกตลอดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันอาจจะออกแล้วกัน จนกระทั่งผ่านไปเวลา 2 ปีครับ ที่หญิงผู้นี้เนี่ยได้ใช้ชีวิตอยู่แต่ในส้วม โดยที่มีแฟนหนุ่มผู้นี้นะครับนำกับข้าวกับน้ำอะไรไปให้เหมือนกับแฟนที่ทำให้กันทุกอย่างเพียงแค่ว่าอยู่ในส้วมเท่านั้นเอง แต่ทว่าวันหนึ่งนะครับแฟนหนุ่มเนี่ยก็เหลืออดละ เพราะเห็นว่าผู้หญิงนะครับมีอาการแผลกดทับอย่างรุนแรงที่บั้นดากของเธอครับเขาก็เลยโทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยมาช่วยนำเธอออกจากห้องน้ำหน่อย ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปนะครับก็ถึงกับตกใจมาก เพราะอย่างที่บอกครับการติดของเธอเนี่ยมันเป็นการแบบหลอมรวมอันเดียวกับส้วมเลย คือนั่งนานมากจนขนาดว่าฟิวชั่นเป็นร่างเดียวกับส้วมนะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เลยต้องค่อยๆ งัดแงะเธอออกมา และก็นำเธอไปสู่โรงพยาบาลพร้อมกับที่นั่งส้วมที่ติดอยู่ตรงดากของเธอนั่นแหละ ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าเธอนะฮะมีแผลกดทับแบบร้ายแรงมากที่ทำลายทั้งเส้นประสาทตรงดากของเธอหมดเลย ทำให้หลังจากที่รักษาหญิงผู้นี้ออกมาได้แล้วนะครับ เธอก็จะต้องใช้รถเข็นในการเดินตลอดเลย ซึ่งแอดหวังว่าเธอจะไม่ไปติดในส้วมอีกรอบหนึ่งนะ แต่ก็นึกไม่ออกจริงๆนะครับว่ามันทำยังไงในตูดถึงได้เข้าไปหลอมรวมกับส้วมอย่างนั้น โอ้ยโลกเรา แล้วเพื่อนๆเคยได้ยินถึงเรื่องต้นไม้กินคนไหมครับ ซึ่งมันก็เป็นประสบการณ์อันหนึ่งที่น่าทึ่งของนักเดินป่าที่เขาได้ไปเจอมานะ คือเขาเล่าว่าในตอนนั้นที่เขาได้ไปเดินป่านะครับ เขาก็ได้ยินเสียงว่าช่วยด้วยช่วยด้วยอีกแล้ว เหมือนกับคนกำลังจะขาดใจเลยครับ พวกเขานะครับก็เลยได้เดินตามเสียงอันโหยหวนนั้นเข้าไป แล้วก็ต้องตะลึงมากกับภาพที่พวกเขาได้เห็นตรงหน้า เพราะว่ามันเป็นร่างของชายผู้หนึ่งนะครับ ที่ตัวเขาเนี่ยได้ลงไปติดอยู่ในโพรงไม้ครับ เป็นสภาพแบบครึ่งตัวท่อนล่างเนี่ยอยู่ในต้นไม้หมดเลยโผล่มาแค่หัวกับแขนฮะ ซึ่งไอ้สองคนผู้ที่เดินป่าพอมาเห็นปุ๊บเนี่ยก็โทรเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยตัดไม้ออกเลยสิ แล้วก็โชคดีที่ว่าชายที่ได้ติดในต้นไม้นะครับเขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร แต่เรื่องที่ทุกคนสงสัยก็คือเขาเนี่ยเขาไปติดในต้นไม้อย่างนั้นได้ยังไง คือจะมุดเข้าไปในรูด้านล่างแล้วไปโผล่ด้านบนหรือว่าปีนต้นไม้ขึ้นไปแล้วเผลอพลาดลื่นลงมาฮึบลงรูนั้นพอดีเลยนะครับ ซึ่งในข่าวนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกเอาไว้ แต่เอาเป็นว่าเราก็มาฟังกับเรื่องแปลกๆที่มีคำตอบให้ฟังในเรื่องต่อไปกันดีกว่า เพื่อนๆเคยได้ยินถึงเรื่องตู้ ATM ประหลาดตู้หนึ่งไหมฮะ ที่มีคนเข้าไปกดใช้งานกันตอนดึกๆ แล้วแทนที่ไอ้ตู้นี้เนี่ยมันจะพ่นเงินออกมานะครับ เจ้าตู้เนี่ยมันกลับพ่นกระดาษออกมาเป็นข้อความว่าช่วยด้วยฮะ ซึ่งไอ้ข้อความเหล่านี้นะครับก็เล่นเอาคนที่ไปเจอเนี่ยถึงกับหลอนขนหัวลุกเลย จนกระทั่งมันมีกระดาษใบหนึ่งนะครับ เขียนออกมาว่าช่วยด้วยผมติดอยู่ที่นี่ ผมไม่มีโทรศัพท์กรุณาโทรแจ้งเจ้านายผมทีแล้วก็ให้เบอร์เอาไว้นะครับ ซึ่งไอ้คนที่เห็นในตอนแรกเขาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่แกล้งกันเกรียนๆอะไรแบบนี้ หรือว่ามิจฉาชีพนะครับ แต่เขาก็เอะใจฮะแล้วก็โทรให้ตำรวจเนี่ยมาเช็คตู้นี้ดู ซึ่งเมื่อพี่โปลิสมาถึงนะครับโปลิสเนี่ยก็ทำการเอาหูแนบไปที่เครื่องฮะแล้วก็ได้ยินเสียงของใครบางคนที่ตะโกนมาจากข้างในว่าช่วยด้วยผมติดอยู่ในนี้โปลิสก็เลยต้องทำการบุกเข้าไปเพื่อจะช่วยชีวิตชายคนนี้ออกมาเลย แล้วก็ได้ทราบเรื่องว่าเขานะฮะเป็นพนักงานตู้ ATM คนหนึ่งครับที่ได้เข้ามาทำงานซ่อมตู้เนี่ยแหละในวันที่ธนาคารได้ปิดปรับปรุง ซึ่งในระหว่างที่ซ่อมตู้อยู่นะครับไอ้ประตูของห้องเนี่ยมันก็ดันปิดลง แล้วมันดันเป็นประตูที่มีล็อกอัตโนมัติด้วยไง พนักงานนะครับเขาก็เลยคิดจะใช้มือถือในการโทรขอความช่วยเหลือฮะทว่าซวยซ้ำสองเขาดันลืมมือถือเอาไว้อยู่บนรถตัวเอง นั่นแหละฮะก็เลยต้องติดอยู่ตรงนี้ออกไปไหนไม่ได้เลย ซึ่งมันก็เป็นวันหยุดด้วยสิเขาจะทำยังไงล่ะ จนกระทั่งอาเฮียแกนะครับได้คิดไอเดียหนึ่งขึ้นมา ก็คือจะใช้กระดาษแล้วก็ปากกาที่เขามีอยู่ในตอนนั้นครับ เขียนขอความช่วยเหลือแล้วก็จะยื่นออกไปในตอนที่มีใครบางคนจะมากดตู้นี้นะครับ ซึ่งเขาก็ไม่คิดนะครับว่ามันจะต้องยื่นส่งใบขอความช่วยเหลือขนาดนี้ก่อนที่จะมีคนเอะใจ ก็ยินดีกับพี่พนักงานด้วยนะครับที่ไม่ต้องติดอยู่ในนั้น แต่เรื่องบางเรื่องนะครับมันก็เกิดขึ้นจากการอยากหาทำเองของใครบางคนฮะ แอดขอแนะนำให้รู้จักลอเรนซ์ชายอารมณ์ดีผู้ที่มีไอเดียอยากจะเซอร์ไพรส์แฟนสาวของเขาโดยการเอาตัวของเขาเนี่ยยัดลงไปในเครื่องซักผ้าฝาบนครับ คือก็ไม่รู้ว่าเขาคิดว่าตัวเองเป็นไก่กระดูกนิ่มหรือว่าอะไรนะแต่ก็ทำไปแล้ว ที่ในวันนั้นนะครับเขากระโดดเอาเท้าลงไปในเครื่องฮะเสร็จแล้วก็ย่อตัวเองทิ้งลงไปทั้งตัวเลยแล้วมันก็ได้สร้างความระทึกให้กับแฟนสาวของเขาจริงๆครับคือระทึกมากที่ว่าดึงตัวเขาออกมาไม่ได้จนกระทั่งแฟนสาวนะครับต้องเป็นคนที่โทรเรียกให้คนมาช่วยกันจนเป็นเรื่องใหญ่เลยซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาถึงนะครับเขาก็จะต้องใช้ทั้งสบู่น้ำมันมะกอกแล้วก็สารพันของนานาเลยครับให้หล่อลื่นชายคนนี้แบบดึงตัวเขาออกมา แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จครับจนสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจคว่ำไอ้ตู้ซักผ้านี้ลงมาซึ่งมันก็ทำให้ตัวของบักลอเรนซ์เนี่ยไหลออกมาพรวดพลาดราวกับคนท้องเสียเลยนะครับคือน้ำมันแล้วก็สบู่ที่มันได้หยอดลงไปเนี่ยมันก็ไหลออกมาปิ๊บปิ๊บแปะแปะเต็มพื้นหมดเลยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเครื่องซักผ้ามีไว้ใช้แค่ซักผ้าเท่านั้นนะฮะและอีกเรื่องหนึ่งที่แอดเชื่อว่าผู้ใหญ่เนี่ยมักจะพร่ำสอนเรามาตั้งแต่เด็กนะครับก็คืออย่ายื่นหัวออกไปนอกรถไม่ว่าจะกรณีใดๆก็ตามไม่งั้นเนี่ยอาจจะเจอแบบหญิงชาวจีนผู้นี้ครับที่มาจากเมืองหมาอันซาน เรื่องของเรื่องก็คือเธอนะครับโชคไม่ดีฮะดันยื่นหัวออกไปตอนที่ประตูรถเมล์เนี่ยมันกำลังปิดลงแล้วเป็นยังไงล่ะประตูมันก็งาบหัวเธอป้าบคาอยู่อย่างนั้นสิครับแม่หญิงคู่นี้นะก็ถึงกับตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยให้แบบเปิดประตูออกแต่ว่าไอ้คนขับเนี่ยมันก็ไม่ได้ยินเสียงครับเพราะว่าหัวของเธอเนี่ยมันดันยื่นออกไปข้างนอกใช่ไหมแล้วเสียงในรถมันก็เงียบมากจนกระทั่งหญิงคนนี้นะครับต้องถูกลากไปไกลเกือบ1สถานีก่อนที่จะมีผู้คนในรถเนี่ยเห็นว่าโอ้โหมีคนติดอยู่ตรงประตูก็เลยไปบอกให้คนขับเนี่ยหยุดรถฮะซึ่งก็แน่นอนแล้วว่าอาเฮียคนขับก็ต้องทำตามเปิดประตูไปและหญิงคนนั้นก็ออกมาได้ฮะแล้วก็เหลือเชื่อนะครับว่าเธอเนี่ยไม่ได้เดินไปด่าคนขับที่แบบปิดประตูอะไรซีซัวอย่างนี้แต่กลับเดินออกมาจากรถเมล์อย่างช้าๆพร้อมกับท่าทางที่ลูบคอคือเธอคงงงๆผสมกับการอายนิดหน่อยมั้งทำอะไรไม่ถูกก็เลยเดินไป แต่มันก็คงจะไม่น่าอายเท่ากับเรื่องต่อมาหรอกครับ ชายที่ห้อยตัวเองโตงเตงแล้วก็โชว์บั้นดากท้าลมหนาวเรื่องของเรื่องก็คือมีชายอเมริกันคนหนึ่งนะครับเขาได้ขึ้นไปเล่นสกีบนภูเขาที่โคโลราโดฮะ โดยใครที่เคยเล่นสกีมานะครับก็น่าจะรู้ว่ามันจะต้องใช้กระเช้าอันหนึ่งที่มีลักษณะเหมือนเป็นที่นั่งอะครับนั่งขึ้นไป ซึ่งไอการนั่งเนี่ยบางทีมันก็จะกินเวลาที่นานแล้วก็น่าเบื่อมากทำให้ผู้คนนะครับต้องบิดซ้ายบิดขวาหันไปทำอะไรเหมือนกับพี่ชายคนนี้ฮะที่แกก็แบบก้มตัวลงไปจัดแต่งรองเท้าสกีของแกซะหน่อยเพื่อเป็นการฆ่าเวลาทว่าไอตอนที่เขากำลังก้มลงนะครับร่างกายของเขาเนี่ยก็ได้ตีลังกาลงฮวบทำให้ขากางเกงเขานะครับไปเกี่ยวกับที่นั่งเบาะกระเช้า แล้วร่างของฮีแกเนี่ยก็ห้อยลงมาก่อนที่แรงดึงดูดของโลกนะครับมันจะค่อยๆดึงตัวเขาดึงตัวเขาให้ถลกออกจากกางเกงปอกเปลือกให้เห็นถึงผิวกล้วยสวยแล้วก็ผิวพีชอันขาวนวลที่ซ่อนอยู่ในกางเกงนั้นห้อยเท้งเต้งเป็นเวลาเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับก่อนที่จะมีใครสักคนเนี่ยมาช่วยเขาไว้นี่สินะที่เรียกว่าแหนมแข็งของจริง แล้วเราก็มาเข้าสู่เรื่องจังไรใต้สะดือที่แอดเก็บไว้เป็นทีเด็ดหน่อยดีกว่ากับบาทหลวงกรวายนะฮะซึ่งก็ไม่รู้ว่าพี่บาทหลวงคนนี้แกจะไปดูหนังเรื่อง Fifty Shades of Grey มาหรือเปล่านะครับที่มันจะเป็นหนังสยิวกิ้วแนวซาดิสพันธนาการอะไรแบบเนี้ย จนมีผู้ใหญ่หลายคนออกมาโวยวายว่ามันเป็นหนังที่ไม่เหมาะสมที่จะเอามาฉายอะไรแบบนี้เลยเพราะเดี๋ยวมีคนดูเขาจะเอาไปทำตามนะโดยเฉพาะเด็กๆทั้งหลายแหล่เนี่ย ซึ่งไอ้เรื่องนี้นะครับมันก็ไม่ใช่เด็กๆหรอกที่ทำตามแต่ว่าเป็นนักบวชในศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกเลยครับที่ชื่อว่าทอมโดโนแวนครับ ซึ่งในตอนที่เกิดเรื่องนะเขาก็โทรไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจฮะบอกว่าตัวเขาเองน่ะติดอยู่ในโบสถ์ขอให้ทางกรมตำรวจเนี่ยส่งโปลิสมาช่วยด่วนเลยซึ่งโปลิสก็คิดแบบว่าโอ้แย่แล้วมีโจรใจบาปอะไรมาบุกโบสถ์แบบนี้เลยก็เลยมุ่งหน้าไปพังประตูบอกหยุดนะอย่าขยับเรามีปืนและสภาพที่ตำรวจได้เห็นในตอนนั้นนะครับก็คือสาธุคุณทอมฮะนอนอยู่กับพื้นในท่าที่มีกุญแจล็อกมือล็อกไขว้หลังตัวเองอยู่ตำรวจนะครับก็เลยรีบจัดแจงช่วยท่านขึ้นมาแล้วก็ถามว่าท่านเกิดอะไรขึ้นเหรอมีโจรหรือผู้ร้ายบุกเข้ามาในโบสถ์เหรอสาธุคุณก็เลยตอบไปว่าโอ้ไม่หรอกจ้าไม่หรอกจ้าพ่อน่ะแค่เกิดอาการสงสัยเองว่ากุญแจมือที่พวกลูกๆใช้น่ะมันทำงานกันยังไงก็เลยเอามาเล่นนิดหน่อยแต่ก็ไม่คาดนะว่ามันจะติดมือพ่ออะไรแบบนี้แม่พ่อนี่ไม่น่าเลยดูเหมือนว่าพ่อจะเหมาะกับแค่ทางธรรมเท่านั้นจริงๆนะลูกฮ่าฮ่าฮ่า แต่แบบทำไมในปากของสาธุคุณเจ้ามันมีลูกบอลแก๊กที่คาบอยู่ในปากพร้อมกับหน้ากากหนังอะไรมัดอยู่เพียบเลยก็ไม่รู้ว่าพระบิดาท่านจะเห็นแล้วว่ายังไงนะฮะอาเมนซึ่งหลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือไปนะครับท่านสาธุคุณผู้นั้นเนี่ยก็ทำการย้ายออกจากโบสถ์นั้นไปเลยแล้วเพื่อนๆคิดว่าท่านสาธุคุณเขากำลังทำอะไรอยู่ล่ะฮะกำลังซื้อสติกเกอร์ลาย FNDiary เดี๋ยวกลัวคนบอกว่าคลิปนี้ไม่ขายของเอาเป็นว่าถ้าใครมี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย